เลย พูดไม่ดูเลยแม่
มันเรื่องจริงต่อ
เย้เรื่องจริงอะไรอย่า ถ้ามาพีเอ็กหนอ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับเอ้าสวัสดีครับจานชู
สวัสดีครับ อยู่กับโลกเมษานะครับ
เรียบร้อย2 ขวดเรียบร้อย2
นี
ขว่ด
ชูลุยสันครับเอาเรียบร้อยนี่ไปรุ่นไปซื้อมา
โอ้ยร้อยกินแล้ว
กินยัง
กาแฟ
กาแฟก็กินแล้ว
ไม่กิน
โอ้จานชูไม่กิน
ผมยังไม่ได้ค่านี่กับพี่มิมเลยนะ
ไม่มีใครกินอะไรเลย
กินผมกินเลย
บอกรอพรุ่งนี้ก่อน
วันนี้เลย
รอพรุ่งนี้โอ้ดีเป็นคำพูดที่ดีมากเลย
วันนี้เลย
นั่นแหละ
วัยรุ่น
ก็วันนี้เรากินไปแล้วไงเท่าแกเลี้ยงแล้ว
วันนี้เลย
วันนี้ก็อยู่กับ
หนอ พรุ่งนี้ก็ให้
สมพงษ์ครับอยู่กับทอทง
เราอยู่กับเกียร์
อยู่กับเกาเหลาครับ
กิน เอาไม่มากก็เอาแค่ลังหนึ่งพอ
อันนี้ทำอะไรทอทง
เปลี่ยนซีลครับ
เปลี่ยนซีนบ่ มันรั่วบ่
สามตัวครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้สอง
ปาด
นี่ครับ
บริษัทนี้ถ้าเยอะนี่ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนครับ
ต้องเปลี่ยนเลย
ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับ รถไม่สะอาดขับไม่ได้
ต้องให้รสชาติ
โอ้ได้เวลาซ่อมบำรุงแล้วครับทีมงานโท1ครับ สงสัยจะต้องมีงานอีกแล้วมั้งนี่เตรียมไว้นี่
จอดฮะ
นี่
จอด
ก็เป็น ไม่ให้ลูกน้องได้ตกงานนะครับนี่ก็
จะทำไงน็อตตัวหนึ่ง
หางานให้ลูกน้องทำก็ถือว่าสุดยอดครับเสียตินครับ
มันสอบเมียนมุย
แต่ว่า
มันสอบเมียนมุย
ไอ้วัยรุ่นเนี่ยมานั่งดูเขานี่แหละ
เฮ้ยหมู่บ้านหนึ่งก็มีคนบ้าคนหนึ่ง
ก็เป็นเท่าแก่ไงก็เสียติน
เอาไปช่วยเขา
มอบงานให้แล้วเนาะ
ทำอะไร
หนูเดี๋ยวผมจะไปล้างซูเปอร์เกตนู่นน่ะ
เอายังไม่เสร็จบ่
ก็อาจารย์โอไปซื้อ น้ำมันอยู่เด้
เอาละไม่ใช่ล้างเสร็จแล้วบ่
น็อตตัวหนึ่งเกิดปัญหา
ล้างเสร็จแล้วแต่ตรงนี้มันสกปรกไงหนูจะไปล้างอยู่นู่น
เราจะไปยังไง
ก็นั่นแหละถึงว่านี่
เอารถมาขวางทางไว้เราจะไปยังไง
ไปเข้าสายสองบ่
เขารถ คุณปู่ <coughs> เขารถคุณปู่ไปล้าง
อ๋อ
คุณปู่ไปล้างสระ
โอ้งานเพียบเลยครับ มีแต่งานล้างรถงานซ่อมบำรุง
เยอะแยะ
อยู่นี่หมดเลย
ตรงผมว่า
เอาเสก
ครับ
<laughs> มาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย
มีอะไรออกจากบ้านมั้งนี่
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืนไปดูรถก็ขับมาไม่ได้กลับบ้านเลย
นี่ มีอะไรออกจากบ้านแล้ว
ไม่ได้กลับเฉยเนี่ย
แล้วเมียไม่ถามหา
เมื่อคืนนี้นอนนี่ดิเอ้าถามจานชู
ไม่เชื่อหรอก
เอ้าอีหลีแล้ว
อมขี้มาพูดก็ไม่เชื่อ
ผมเปิดกระจกยังไม่ได้ปิดกระจกอะไรไปดูอะ
อมขี้มาพูดก็ไม่เชื่อ
พอห่มก็อยู่ในรถไปดูอะ
ไม่รู้
อ้าวไปดูอะ
แน่
ส่วนเจ้าส้มลายก็ถอดหม้อน้ำครับถอดไปแล้ว เสร็จตินกำลังเอาหม้อน้ำไปทะลวงนะครับ อย่าโวยวายโวยวาย โวยวายโวยวาย
โวยวาย
เดือเดือเดือ
พอละขันขึ้นเลย ไปแล้ว
ไปเลยกุญแจใช่
เกาเหลาหน้าแดงแต่เช้าเลยเกาเหลา สายตากแดด
ทำไมถึงหน้าแดงจัน
ตากแดด
ไปให้งู
<laughs> ไม่ออก โอ้กำเลย
เอาออกก่อน
น็อต15ตัวครับเหลือตัวเดียวไม่ออก โอ้
ครับ
เหนื่อยอีกแล้วครับทีมงานครับ โอ้
ใส่ของแล้ว อย่าใส่ของอย่า
วรวัสเรนนี่ปแกนะ จริงๆเลย
ตอกได้ไหม
พี่ดีเลยให้ดมเกณฑ์ด้วยนะเสียหายลายเซ็น
หัวเอาผ้ามาคลุมก่อนมั้ง
แจ๋วเลย
วัยรุ่นหาผ้ามาไป
ดังหน่อยนี่ไง
ไม่ตกอะไร ไม่ออกใช่ไหม
ไปหาผ้ามา
เบ๊บ
เดี๋ยวเอาผ้ามาคลุมแก
ไม่อ๋อหลุดไปนู่นก็ <laughs> ฟันหมดยวงเลยก็
เดี๋ยวผ้ามาคลุมก่อนคลุมยาวๆ
เดี๋ยวผ้าน่ะ
ไหนกูนี่
เนี่ยไปหามาอีก
โอ้ยหน่อยหน่อย ไหนกูนี่
เอา
จันชูหมดร่วงหมด <laughs>
น้ำยิงเลย
เจอไป เจอไปปักหนึ่งนี่ร่วงหมดเลยนะ
อ่ะลองดู ริยัง มันริไหม
นี่นกเอี้ยงเตอ
<laughs> กวนริ ลูกบาน
ฮะ
ลูกบาน
บ่
บ่มีสมาเจ๊ไงตัวยัย
กวนริ
เป่าก่อนเป่าเป่าไงละ
ฟัง
ใส่ของ
โอมเพียง
ใส่ของนี้นะครับ
ถ้ามาถอดสลับหัวได้นะถอดนี่ออกได้แล้วก็สลับนะ
สลับนะ
ได้ดิได้ไหม
ไม่ได้
ได้ดิ
ทำไมจะไม่ได้
ไม่ได้
ได้มันเป็นลูกบล็อกเสียบอันนี้เฉย นั่นแหละมันเป็นลูกบล็อกเสียบเฉยเดี๋ยวละ
เอาอันตรงมาที่เรา
เอาอันตรง
อันตรังอ่ะ
ไหน
อยู่ในรัง
อันตรังอ่ะ
นี่พี่โอสับเปลี่ยนให้แล้วเนี่ย
ดูครับว่าจะออกไหม
ดำเลยพี่จับเปลี่ยน <laughs> อุสับเปลี่ยน
นี่มั่ม
พี่เป็นอะไรฮะ
เดี๋ยวผมไปเอาสูบก่อน
เป็นไรฮิ ไปจะไปไหนก็ไปไปรุ่น
ครับไม่ต้องไล่เดี๋ยวผมไปเอง
<laughs>
ไม่ต้องไล่เดี๋ยวผมไปอยู่แล้วแหละ
ใช่ไหม เอาอย่างนั้นเลยป่ะ
นั่นแหละ
โอเคครับ
ถ้าเท่านี้ขึ้นมาทำไงนะ สนอมเลย
ผู้ใดสิให้เนาะนี่เนาะครับนี่ไปเอาฝรั่งกูแล้ว
โอ้ถ้าได้เท่านี้นี่ เอาแต่สร้างอย่างเดียวเลยเหรอ
ผู้หญิงต้องขอร้องชีวิตอะ
อืม
เอาอีกพี่เอาอีกฮะ
ไม่สังเกตดูทุกงานเลยเนาะเวลาขันอะไรก็แล้วแต่จะมีตัวเดียวที่ขันยากเนาะ
มันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยว
ต่อเข้าไปอีก
แป๊ว
เฮ้ย
ต่อเข้าไปอีก
รับประกัน
เบาๆเด้อ
เป่าคาถาก่อนอาจารย์
พ่วง
เนี่ย
เบาได้เบาเฮ้ยมาฝั่งนี้ดิงัดมาฝั่งนี้ เอา
กรึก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 
ยกเรื่อยๆตีเรื่อยยก
อืม
ยก
กรึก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 ไปแล้ว
ยก
ไปแต่ประเจ
ไม่แคบเลยอ่ะ
ฮะ
เอาอีก
ไปแต่ประเจจริงๆเลย
รามีไหนนี่
โอ้
การเล็กกลายเป็นงานใหญ่นะครับพี่น้องตอนนี้
งานงอกงานงอก
งานใหญ่แล้ว
งานงอกแล้วครับ
เจองานใหญ่แล้วครับ
เชื่อมเลยจาน
เชื่อมตุนลุยเนาะ แต่พึ่งน่ะ
เชื่อมติดกันนี่เลยหาหกเหลี่ยมมาแล้วเชื่อมติดเลยแล้วคันนี้
โอ้วัยรุ่นขับรถกระบะไปแล้วเว้ย
นี่
พี่มิ้น
ครับ
ครับ เอา
แล้วต้อง
อู้เอางั้นเลยนะ ตอกทรงเลยป่ะ
มันบ่ขาด
เบาๆเลย
มู
ร้องนะดุ
ไหว
ดะขังกรอยก็
ไอ
ถึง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 
ตึง
เทเร
ถือดื้อดึมถือดื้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 อดึม
ไปโอ้ย
อี
ดื้อดื้อดึม
นั่นยัง
ดื้อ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 ดึม
ไปไหม
ไปไหน
กุ๊ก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 
<laughs>
ไปแม่
ต้องอยู่ช่วงนี้ถึงจะไปจริงช่วงนี้
เป็นรอยเอาให้เป็นหลุมก่อน
ไม่เอาครีมล็อกจับแน่นๆแล้ว บ่ได้บอก
ไม่ได้หรอกไม่แรงไม่พอหรอก
ใช่ไหม
ขนาดกุญแจยังอันนี้เลยยัง
ครีมล็อกหนีบแรงไม่พอหรอก
แต่เร แต่เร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 
พืดพืด
เอาแก๊สเผา
เผานี่ซีนแตกหมดเลยข้างใน
ผมจับให้มาแล้วตีเลย
อืม
ตีสุดแรงเลย
อืม
ตรงนี้นะ
อืม
กำ
คนเล่นได้หัวนะเที่ยวเธอมันเต้นก็แบบสุด
เอานะ
กำ
แก่ได้ยัง มึงจะไป
มา
ฮะ
คราวนี้ยังบิดเลยเหล็กนี่เลย
เหล็กแหนบเนาะ
ไม่เลย
เหล็กแหนบเนาะ
จงออก
ยากละบ้านเลยเนาะ
ยัง
ต้องมีปัญหาตัวเดียวจนได้ครับ
มันลื่นเลยว่ะ
ยังไม่ออกครับ
ต้องเชื่อมแหละพี่ว่า
เชื่อม ใช่ แต่สายไม่พอ
ใช่ไม่ถึง
สายไฟอ่ะ มันไม่พอ
ต้องเดินไปนู่นแหละ
เดินง่าย
สายทอดเหรอ
พอดอกเดียว
ใส่ได้ด้วย
ลากไปบอกเออเอาสมลายยกมือ พยุงไว้
สมลายก็สตาร์ไปได้อีก
เออมอน้ำไม่มี
<laughs> ลุก ลุก
อันนี้จะทำอะไรเนี่ยเตี้ยขาดเลย
ตีให้มันบี้
โอ้โหบทถนัดแล้วอะไรเนี่ยโอ้
อู้แน่นจริงนะตัวเนี้ย
นั่นแหละ
ปีเตรียมน้ำ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ครับครับ ครับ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 
คลิปนี้สวัสดีครับ